ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ มิตซูไทรทันนะครับ มาด้วยอาการ ลูกค้าแจ้งนะครับแอร์เย็นไม่ฉ่ำนะครับ แล้วก็ มีน้ำหยดลงที่พักเท้านะครับ ซึ่งลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์กับผมไปโดยประมาณ2-3 ปีนะครับ ประมาณนี้นะครับ กลับมาด้วยอาการแอร์เย็นไม่ฉ่ำนะครับ วันนี้อาการที่ลูกค้าแจ้งมาก็คือ น้ำหยดบนที่พักเท้าแล้วก็แอร์ไม่ค่อยเย็นนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ วันนี้ช่างเพชรจะพาดูกันเลยครับผม มิตซูไทรทันนะครับ มิตซูไทรทันเป็นเครื่องเบนซินนะครับ คอมเพรสเซอร์ ช่างเพชรทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าโดยประมาณน่าจะ 2-3 ปีนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ วันนี้กลับมาด้วยอาการ แอร์เย็นไม่ฉ่ำนะครับ แล้วก็มีน้ำหยดตรงที่พักเท้านะครับ ลูกค้าแจ้งมาแบบนี้นะครับ ตรวจเช็คน้ำยาเบื้องต้น น้ำยายังเต็มระบบนะครับ คอมเพรสเซอร์ที่เปลี่ยน กับช่างเพชรไป 2-3 ปียังใช้งานได้ดีนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ วันนี้ลูกค้ากลับมาด้วยการแอร์เย็นไม่ฉ่ำนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับว่า เย็นไม่ฉ่ำยังไงครับ เพราะว่าดูจากเกจวัดแรงดันปกติดีนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับผม ก็ที่พักเท้าก็จะมีแฉะๆนิดนึงนะครับ ก็มีกลิ่นเหม็นอับนะครับลม ไม่ออกเลยนะครับ เปิดสุดแล้วนะครับผม ปกติแล้วเดี๋ยวจะหันลมไปใส่ ตรงนี้นะครับเนี่ยครับช่างเพชรปรับไปใส่ละ เห็นไหมครับ ไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับใดๆเพราะว่าลมเบามากนะครับลมเบามาก ได้ยินแต่เสียงพัดลมลมไม่ออกอันนี้ไม่ใช่เป็นน้ำแข็งนะครับ อันนี้คือ ตู้ตันเป็นอย่างมาก เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตากันนะครับ หลังจากถอดออกมาครับว่าจะ ตันขนาดไหนนะครับ ซึ่งที่แน่ๆน้ำหยดนะครับ ถ้ามีไส้กรองฟิลเตอร์ก็จะไปตันตรงฟิลเตอร์ แต่อาจจะ ฝุ่นที่อยู่ข้างล่าง ก็ถ้าเราเป่าฟิลเตอร์ก็น่าจะไม่หมดนะครับยังไงก็ต้องถอดตู้มาล้างแล้วก็ดูดฝุ่น พวกที่อยู่ในท่อน้ำทิ้งออกให้หมดนะครับ ไม่เช่นนั้น น้ำก็จะหยด บนพื้นไม่หยุดสักทีนะครับผมเดี๋ยวช่างเพชรจะทำการรื้อออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม มิตซูไทรทันนะครับ ตอนนี้ช่างเพชรทำการ รื้ออีวาออกมาที่เรียบร้อยนะครับอีวาหรือตู้แอร์นั่นเองนะครับ สภาพนะครับ สภาพที่ช่างเพชรเคย เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์แล้วก็ล้างตู้แอร์ให้ น่าจะจำไม่ผิด 2-3 ปีนะครับ ลูกค้าก็วันนี้กลับมาด้วยการแอร์เย็นไม่ฉ่ำนะครับ แล้วก็มีน้ำหยด บนที่พักเท้านะครับ สาเหตุเกิดจาก ตู้แอร์ตันเป็นอย่างมากนะครับ จะให้ดูภาพชัดๆนะครับ นี่ ก็ฝุ่นเยอะมากนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรก็จะทำความสะอาดพวกเปียกตู้แล้วก็พวกมอเตอร์นะครับ ฝุ่นเยอะ มากนะครับ คือผ่านเวลาไปน่าจะไม่ต่ำกว่า 2 ปีครึ่งนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งมาตอนนั้นช่างเพชรทำการเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ให้นะครับ เพราะว่าตอนนั้นคอมเพรสเซอร์ ล็อกนะครับ ก็เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ใหม่แล้วก็ล้างอีวา แล้วก็แผงคอนเดนเซอร์เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตอนนั้น แต่อีวาเราล้างเอานะครับ มาวันนี้มาด้วยสภาพนะครับ สภาพก็อย่างที่เห็นนะครับ ตันเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนข้างในห้องโดยสารนะครับ ตรงน้ำหยดเครื่องดูดฝุ่นขนาดใหญ่ พลังงานแรงสูงนะครับ เตรียมดูดออกให้นะครับ วิธีการรื้อตู้แอร์นะครับ ช่างเพชรไม่ได้ยกคอนโซลนะครับสำหรับมิตซูไททันนะครับ ก็จะชักออกด้านข้างนะครับ ส่วนฝุ่นข้างใน ช่างเพชรก็จะนำน้ำแล้วก็เครื่องดูดฝุ่น ดูดออกให้หมดนะครับ ข้างในครับผม ส่วนตู้แอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ ให้ดูสภาพฝุ่นนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ ไม่ต้องบรรยายอะไรให้มันมากมายนะครับ ก็ตามจริงก็ปีละครั้งนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็ควรที่จะ นำรถเข้ามาล้างทำความสะอาดนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็ถ้าปล่อยไว้นานก็จะเป็นสภาพนี้นะครับ เวลาเราเปิดแอร์ ก็กลิ่นก็จะไม่ปกติอยู่แล้วนะครับ ดูจากสภาพนะครับ ก็กลิ่นก็จะ ให้ จินตนาการเอาเองนะครับ ว่ากลิ่นจะเป็นยังไงนะครับ ก็ตามสภาพนะครับ เพราะว่ารถใช้งานมาเกือบ3 ปีนะครับ ซึ่งแต่ก่อนช่างเพชรก็ทำความสะอาดให้อย่างสะอาดแล้วนะครับ แต่กลับมาวันนี้ก็ สุดยอดนะครับ สะสมมา3 ปี 2-3 ปีนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวช่างเพชรก็จะขออนุญาตไปทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดเสร็จเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะครับ จากสภาพแบบนี้ จะกลายเป็นแบบไหนนะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จครับผม หลังจากทำความสะอาดเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ กับมิตซูไททันนะครับ แผงเอ้ยไม่ใช่ evaporator คอยล์เย็นครับผม เป็นของแท้ติดมากับรถนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับรถคันนี้ก็10 กว่าปีนะครับ ก็ มีอาการเริ่มผุ เล็กน้อยนะครับ อันนี้ผมก็จะแจ้งลูกค้าว่าเที่ยวหน้า หมดสิทธิ์ล้างนะครับ ก็คือเที่ยวหน้ามันจะผุมากมาก็คือเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับผมวันนี้ช่างเพชรทำการล้างทำความสะอาดให้นะครับ เพราะว่าอีวายังไม่รั่วนะครับ แต่จะใช้ได้นานแค่ไหนต้องทดสอบกันดูนะครับ ส่วน ลมภายนอกภายในนะครับ ตรงนี้ จะสังเกตเห็นนะครับ มีรอยมิกกี้เมาส์นะครับมิกกี้เมาส์มาแทะนะครับ จะเห็นรอยมิกกี้เมาส์แทะนะครับ ตรงนี้ช่างเพชรจะจัดการทำการปิด ลมภายนอกให้นะครับ เพราะว่ากันไม่ให้มิกกี้เมาส์เข้ามา ทำรังใส่ในตู้แอร์นะครับ หรือก็เข้าไปไตใน blower นะครับ ถ้าเข้าไปตรง blower ก็คือโดน blower ปั่นแยกชิ้นส่วนนะครับ ก็จะมีการเน่าและก็เหม็นนะครับ บริเวณนี้ช่างเพชรจะทำการปิดตายให้นะครับ หนึ่งกลิ่นจะไม่เข้านะครับกลิ่นพวกควันไฟควันรถนะครับกลิ่นต่างๆ แล้วก็มิกกี้เมาส์หมดสิทธิ์นะครับ ที่จะเข้ามาแทะได้อีกนะครับ ตรงนี้คือ กลิ่นเข้าแน่นอนนะเพราะว่าโฟม มันปิดไม่สนิทนะครับ เพราะว่าโดนมิกกี้เมาส์แทะไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวช่างเพชรจะประกอบคืนเข้าไปนะครับว่า เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนที่ช่างเพชรเติมสารทำความเย็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะพา test ทดสอบความเย็นกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม ครับผมหลังจากช่างเพชรทำการประกอบ EVA เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ evaporator หรือตู้แอร์นั่นเองนะครับผม ข้างในเราทำความสะอาดเสร็จนะครับ ส่วนทางหนูเข้านะครับ จะอยู่ด้านบนนะครับเนี่ยครับตรงนี้นะครับผม ภาพทำไมไม่โฟกัสให้ โฟกัสให้หน่อยสิภาพเอ้ย เดี๋ยวนะครับ ครับผมเมื่อกี้ กล้องภาพไม่โฟกัสให้นะครับ ตอนนี้ ไม่มั่นใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ตอนนี้ก็เป็น โฟกัสบ้างไม่โฟกัสบ้างนะครับ บริเวณที่ผมปิดให้นะครับก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นแผ่นเหล็ก แล้วก็ ยิงซิลิโคนให้เรียบร้อยนะครับ ก็ปากตู้ก็จะไปประกบนะครับ อย่างแน่นหนูหมดสิทธิ์นะครับมิกกี้เมาส์ไม่มีทางเข้ามาได้นะครับ โอเคครับช่างเพชรก็จะประกอบ blower เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนที่เติมสารทำความเย็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับผม มิตซูไทรทันนะครับนี้นะครับ หลังจากที่ ล้างตู้ ทำความสะอาดเสร็จล้างทำความสะอาดตู้แอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี้ เติมสารทำความเย็นเข้าไปในระบบนะครับ เต็มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฝั่ง low อยู่ที่ ประมาณ 38 psi นะครับ ฝั่ง high อยู่ที่ 210 psi นะครับ ก็ถือว่าแรงดันคอม หลังจากที่ช่างเพชรเปลี่ยนไปประมาณ 2 ปีถึง 3 ปีนะครับ แรงดันคอมเพรสเซอร์ยังไม่ตกนะครับ ยังดีเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าคันนี้ช่างเพชรเปลี่ยนเป็นคอมแท้นะครับ แผงคอนเดนเซอร์ก็น่าจะเปลี่ยนด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ กับมิตซูไทรทันคันนี้ครับมาด้วยการแอร์เย็นไม่ฉ่ำแล้วก็มีน้ำหยดลงบนพื้นนะครับ หลังจากเราทำความสะอาดอีวาเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ เรามาเติมสารทำความเย็นแล้วก็ทดสอบแรงดันคอมให้ด้วยนะครับ ว่า แรงดันคอมยัง ดีเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังไม่มีปัญหานะครับ ส่วนคอมเพรสเซอร์เรา ทางหนูเข้าช่างเพชรทำการติดปิดให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนความเย็น ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวช่างเพชรจะพาไปทดสอบกันนะครับ หลังจากทำความสะอาดเสร็จนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเย็นในห้องโดยสารกันเลยครับผม ตอนนี้ช่างเพชรเข้ามาในห้องโดยสารที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เห็นเริ่มสังเกตเห็นมีลมนะครับ ตรงนั้นจะมีรอยกระเพียบนะครับ เพราะตอนแรกไม่มีเลยนะครับ ผม ตอนนี้ลมแรงนะครับ นี่จะให้เอาตัวนี้นะครับ พิสูจน์นะครับ นี่ครับ ลมแรงดุจอย่างพายุนะครับ นี่ครับ ตอนแรกก็คือลมไม่มีเลยนะครับ ตอนมาตอนแรกนะครับ ช่างเพชรก็ทำการล้างตู้แอร์ใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้อุณหภูมิก็เริ่มเย็นฉ่ำนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรลดพัดลมลงก่อนนะครับ เพราะว่าจะไม่ได้ยินเสียงช่างนะครับ จะได้ยินแต่เสียงมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบความเย็นกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ กับมิตซูไทรทันคันนี้นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอเร่งเครื่องช่วยนะครับ เพราะว่าตอนแรกก็คืออาการมาลมไม่ออกนะครับ แล้วก็มีน้ำหยดลงพื้นเต็มไปหมดนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็ลดลงมาที่ 13 องศานะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะอุณหภูมิจะลดลงได้เท่าไหร่นะครับ กับมิตซูไทรทันคันนี้นะครับ ซึ่งทำการล้างทำความสะอาดตู้แอร์ใหม่นะครับ แล้วก็ปิดทางหนูเข้านะครับ แล้วก็เติมสารทำความเย็นใหม่นะครับ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันครับว่าจะลดลงได้เท่าไหร่ครับผม ตอนนี้อุณหภูมิก็ลดลงมาที่ 10.6 องศานะครับ ก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่คอมแอร์ยังไม่ตัดนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ช่างเพชรเปิดเย็นสุดนะครับ เราจะมาดูกันว่า จะลดลงต่ำสุดได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคอมก็เป็นคอมแท้ อีวาก็เป็นอีวาแท้นะครับ แต่อีวามันเริ่มผุเล็กน้อยนะครับ อุณหภูมิลงมาถึง 9.5 องศานะครับผม จะลดลงได้อีกไหมนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นไปพร้อมๆกันครับผม โอเคครับ คอมเพรสเซอร์น่าจะตัดนะครับ อยู่ที่ 9.5 องศานะครับ คอมเพรสเซอร์ทำงานอยู่ที่ 9.7 นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิเริ่มลดลงอีกแล้วนะครับผม วันนี้อากาศข้างนอกค่อนข้างร้อนนะครับ แดดจัดเลยนะครับผม คือแดดจัดมากนะครับ 9.5 คอมเพรสเซอร์ตัดนะครับผม อ๋อ 9.1 ยังลดลงได้นะครับ ที่ 9.1 องศานะครับผม ก็คอมเพรสเซอร์ตัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ต่อที่เท่าไหร่นะครับ รอบสองเรามาดูกันนะครับ คันนี้เป็นไททัน4ประตูนะครับผม อุณหภูมิก็จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากห้องโดยสารค่อนข้างกว้างนะครับ 9.1 นี่คอมเพรสเซอร์ทำงานต่อไปอีกแล้วนะครับ 8.8 ครับ โอ้โห ยังลงเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งความเย็นเราเพิ่งติดเครื่องยนต์นะครับ อุณหภูมิก็ยังไม่คงที่นะครับ ก็เมื่อกี้ต่ำสุดที่ 8.8 นะครับ ต่ออยู่ที่ 9.3 นะครับ ก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากห้องโดยสารมีขนาดกว้างนะครับ โอเคครับสำหรับความเย็นก็ถ้าต่ำกว่า 10 ก็ถือว่าผ่านนะครับ ก็สรุปอาการกันนะครับสำหรับมิตซูไทรทันนะครับ อาการมาด้วยลมแอร์ไม่ออกนะครับ ออกเบามากแล้วก็มีน้ำหยดลงที่พักเท้านะครับ น้ำนองเลยนะครับผมช่างเพชรทำการแก้ไขล้างตู้แอร์ให้ใหม่นะครับ แล้วก็เติมสารทำความเย็นให้ใหม่เป็นที่เรียบร้อย แถมปิดทางมิกกี้เมาส์นะครับ เข้าไม่ได้อีกต่อไปหมดสิทธิ์กินควันไฟควันรถกินอะไรต่างๆ ที่อยู่ในห้องนอกห้องโดยสาร ไม่สามารถเข้ามาได้อีกนะครับ แก้ไขส่วนนี้ให้ด้วยนะครับยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูจนถึงช่วงสุดท้ายช่วงนี้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดซับให้ด้วยนะครับ ช่างจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ คนที่เข้ามาเก่าก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามผมโดยตลอดนะครับ ยังไงก็ฝากขอบคุณมากๆนะครับ ผมสุดท้ายท้ายสุดช่างเพชรก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นอาการยังไงนะครับ แต่ละคลิปก็หวังว่าจะมีประโยชน์มีสาระมากๆนะครับผมสุดท้ายท้ายสุดจริงๆก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม